มาครับผมนะ วันนี้เรามาดูตัว รีล มาดริด Home นะครับผมนะ อันนี้ลูกค้าใส่เซต B นะผมนะ อย่างที่ผมบอกไปคือ Arm UEFA Champions League นะครับผมนะ เลข 14 อยู่คนเดียวนะครับ คนอื่นเป็นเลขเดียวหมดนะครับ แต่พี่รีล มาดริดเป็นเลข 14 อยู่คนเดียวนะครับผมนะ กับ Arm UEFA Foundation for Children นะครับ อาร์มทุกตัวไม่ว่าจะเป็นเบอร์หรืออาร์มเราจะใช้เครื่องอัดทั้งคู่นะครับผมนะ เราจะไม่ใช้เตารีดนะครับ เพื่อความแน่นหนาของตัวอาร์ม นะครับผมนะ มาดูกันนะครับผมนะ อันนี้คืออัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ลูกค้าลองดูนะครับ ถ้าเป็นอาร์ม high grade นะ พออัดเสร็จแล้วโดนความร้อนเยอะๆแล้ว แต่มันยังจะวิ้งวิ้งกำมะหยี่ไม่เสียทรงนะครับอ่ะตัวนี้ลูกค้าทำชื่ออะไรครับ Jude Bellingham เบอร์ 5 นะครับ ฟอร์มฮอตที่สุดในทีมแล้วครับ ตอนนี้นะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ เจ้าหนูดาวรุ่งของลีกอังกฤษเลยนะ ทุกอย่างทุกชื่อทุกเบอร์นะครับ เราจัด center ช่องว่างและ ระยะระหว่างชื่อกับเบอร์นะครับ มันจะมีระยะของมันหมด เราใส่ดูให้หมดนะครับผมนะ ก่อนอัดให้ลูกค้าแน่นอน และก็อย่าลืมนะครับ ชื่อเบอร์ตัวเอง ชื่อเบอร์ของลูกค้านะครับผมนะ สามารถใส่ได้หมดนะครับ จะยาวจะสั้นขอให้ใส่ได้ จะมีจุดจะอะไร S จุดวรุษ S จุดวุฒิพัฒน์อะไรอย่างนี้ได้หมดนะครับ เบอร์ 00 ถึง 99 ได้เลยนะครับผมนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะ ตอนที่อัดเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บเรามาลอกดูนะครับ ว่างานมันเป็นยังไงนะครับ ความคม ความทนของตัวงานนะครับ แล้วก็สีของงานนะ ตัวนี้มันเป็นงาน skin heat transfer มันจะด้านๆหน่อยนะครับผมนะนี่ครับรูดออกมาแล้วนะครับผมนะเป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะครับ เป็น Jude Bellingham นะครับผมนะเป็นเบอร์สโมสรนะครับ มีตาโลโก้สีเหลืองอย่างนี้เลยนะครับผมนะใครสนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมนะขอบคุณมากครับ